Morning ค่ะทุกคนต้อนรับกันอีกครั้งนะคะกับ Petchii Neepaitiew นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวโตเกียวดิสนีย์ซีกัน ก็ตอนนี้ลงที่สถานีโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทเรียบร้อยนะคะ ก็กำลังเดินทางเข้าไปข้างในเพื่อต่อแถวนะทุกคน เพราะว่าที่นี่เขาเปิดกัน เก้าโมงนะคะ ให้ดูคิว คิวยาวมาก ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังนั่งต่อคิวอยู่นะคะ ท่ามกลางผู้คน ถ้าใครมาโตเกียวดิสนีย์นะคะ ไม่ว่าจะดิสนีย์จีนหรือดิสนีย์แลนด์ก็แนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดิสนีย์รีสอร์ทก่อนเลย นี่
อาร์ โอ วี
กดเข้าไป แล้วก็เขาก็จะให้เลือกเนาะ กดว่าจะไปดิสนีย์แลนด์หรือดิสนีย์ซีนะคะ ก็เราก็เลือกดิสนีย์ซี แล้วก็
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปไอ้ Fantasy Springs กันด้วยนะ
นี่นี่ back ไง นี่นะ มันจะมีเครื่องเล่น ดูว่ามีอะไรบ้าง
อืม
สมมติ Toy Story ตัวนี้จะเป็นตัวเสียตังค์
กดเลย
เอ้ย
ยังไม่เปิด
<laughs> ต้องเข้า
อ๋อ ยังกด
เปิดแล้วเหรอ
ผ่านเข้าไปก่อนให้เขาสแกนก่อน
ไม่ได้
เราใช้เงินแก้ปัญหากันหรือเปล่า
อ๋อ จะเป็นสแกน
<laughs>
แน่นอน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะเนี่ย เก้าโมงเอ้ย แปดโมงสี่สิบห้า ยังคงสถิตกันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> คนเยอะมากทุกคนให้ดูข้างหลัง นู้น มาหน้าร้อนเดือนกันยานี่ถ้าใครมาก็คือต้องเตรียมตัวมาดีๆนะ ก็คือร่มสำคัญมากแล้วก็พัดลมนะคะ
ดูร่มเราดิเราเป็นร่มโปร่งแสง
ร่ม ร่มไม่กัน ยู วี
ให้ดูร่ม
เออ กันอะไรก่อน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวใกล้เข้าประตูแล้ว แล้วก็เครื่องเล่นที่เราจะไปเล่นเครื่องแรก จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูค่ะ
お願いします。おはようございます。こちらで会計となります。
กดเอลซ่า
กดเอลซ่าก่อน เดี๋ยวโซนใหม่อะค่ะ ที่มันเปิดในดิสนีย์ซีอะทุกคนมันจะเป็นโซน Fantasy Springs ใช่ป่ะที่เคยบอกไว้ก็คือมันเข้ามาแล้วอะก็ต้องแบบกดจองก่อนเลย เพราะว่ามันจะมีรอบของเขาแล้วก็คือถ้าเต็มอะก็คืออดเล่นคือเดี๋ยวขอกดก่อนนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปโซนที่เป็นเครื่องเล่นตรงภูเขาไฟก่อนนะคะ ไปเล่น Tower of Terror ก่อนนะ ก็คนเยอะมาก โดนไหมคะ โดนยิงไหม
เข้าปากนี่เป็นอย่างนี้เลย
<laughs> อ๋อ หิวน้ำก็ไม่บอก
ร้อนมากนี่สวย นี่คือที่แรกที่เราจะไปเล่นกัน
อ๋อ โอเค
ชื่อว่าอะไรนะครับ
Tower of Terror ค่ะ
โอเค
คุณปู่เนี่ยครับ
เรื่องราวคือคุณปู่คนหนึ่ง
เป็นเจ้าของตึก
เป็นเจ้าของตึกค่ะ
แล้วเขาก็ฆ่าตัวตาย
ได้จ่ายเงินกี่โมงนะเดี๋ยวก่อน <laughs> จ่ายเงินกี่โมง
เอาแล้ว
จ่ายเงินกี่โมง
กำลังจะเล่าเรื่องราวเลย
อ่ะ อ๋ออ๋อโอเคแล้วรับช่วงต่อเลย
แล้วเขาก็ฆ่าตัวตายครับ
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็เลยกลายเป็นตึกสยองขวัญ
อ๋อ
ตั้งแต่นั้นมา
แล้วเกี่ยวอะไรกับที่ที่ต้นไม้ตายไหมคะ
อันนี้ มันเฉาครับ สร้างไว้นานแล้ว เย็นมากเลยอะแฟน
เย็นมากเลยเหรอคะ
เย็นมาก
อันนี้ก็เป็นหินนะฮะ
เดี๋ยว
นี่ นี่เปิดจริงได้ไหมหุ้ย
เฮ้ยอันนี้เป็นพินัยกรรมของคุณปู่
ไม่ใช่ คนที่มาพักลูกค้า
นี่อะไรเนี่ย
ชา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 อีกนิดเดียวทุกคน อ่ะไปดูภายในโรงแรมก่อน โรงแรมนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบเมดิเตอร์เรเนียนผสมยุโรปชนชั้นกลางนะคะ พร้อมกับมีท่าเรือนะคะ เป็นท่าเรือขนส่งของที่ดิสนีย์ซีนี้นี่เอง เป็นคลิปที่ไม่มีสาระสักพักหนึ่งก็จะเมมเต็ม แล้วก็รู้สึกว่าจะถ่ายไปทำไมวะ นะ
ไม่น่าเอากล้องไว้กับดีดีเลย
เอาว่ามา
ได้รับแรงบันดาลใจจากซีรีส์เรื่อง The Twilight Zone ของ Rod Serling กับเรื่องราวลึกลับที่โรงแรมฮอลลีวูดทาวเวอร์ในฮอลลีวูดรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยดิสนีย์เขาหยิบเอาเรื่องราวซีรีส์นี้มาทำ
จริงจังมาก
งั้น
นั่นแหละใช่
จริงจังมาก
แปลว่าเรื่องที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ก็
ได้อยู่ปะ
มั่ว อันนี้คือเรื่องจริงนะเมื่อกี้เรื่องคิดเรื่องแต่งขึ้นมา
ไปหมด
ไม่คือไม่มีอะไรความจริงจะฝากพวกเราเลยตอนนี้
อะไรครับ มันไม่มีอะไรมีสาระดีกว่า
แล้วไงต่อคะ
จบแล้ว
原住民の皆様方は手放すのを嫌がったがね。
ハイタワーさん、それは呪いの偶像だと言われてますよね。
ตัวลอยเลยอะ
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยหัวใจจะวาย <laughs> น้ำตาไหลเลยอะ คือ สุดยอดมากดีมากเครื่องนี้ทุกคนต้องมาเล่นจริงๆแบบ
โอ้ย
จริงแบบมันมันคาดไม่ถึงอะว่าแบบจะเป็นแบบเนี้ย เสียวมากขาสั่นเลยอะ
ให้มาดูเองให้มาดูเอง ให้มาเล่นเอง
เป็นไงคะคุณออปโป
ลอยครับ
อะไรลอยนะคะ
ขาลอย
ถามสัมภาษณ์สองคนข้างหลังดีกว่า
ดีครับเออเลยกำลังงงๆอยู่เลย
อะไรลอยนะเมื่อกี้เดลบอกว่าเสร็จแล้วเดลบอกว่า
กระเป๋าลอย
อะไรอ๋อ
กระเป๋าลอย
แต่ว่าวางกระเป๋าไว้กับพื้นพอลงมากระเป๋าก็ลอย
เมื่อกี้เมื่อกี้ประวัติเป็นมายังไงนะครับ
อ่าลืมไปแล้วอ่ะ
<laughs> เรื่องเรื่องราว
คุณลุงเขาไปแอฟริกาแล้วไปถ่ายรูปแอฟริกาไว้
คุณลุง อ่าแล้วก็เจอ ของแขกเลยแล้วนะ
เรื่องของแข็ง
<laughs> เจอของแขก
เรื่องของ
เป็นคุณลุงรูปปั้นเออเป็นคำสาปแล้วก็เอากลับมาบ้านแล้วก็โดนสิง
อ๋อ อ๋อโดนสิงอันนี้คือฟังรู้เรื่อง
อืม อ่านป้ายเอา
ถ้าใครแบบจะมาก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงเอาแบบที่ตัวเองอยากเล่นแรกๆเลยเราไปต่อคิวก่อนเลยแล้วทีหลังเราค่อยใช้เงินแก้ปัญหาเอา
เพราะว่าถ้าเรามาแต่เช้าอ่ะ
<laughs> อืม
เราจะได้เร็วเครื่องเล่นเดียวเนาะ
อ๋อใช่
อันอื่นก็คือต้อง
ใช่
ตามธรรมชาติแล้ว
ตามมีตามเกิดพูดง่ายๆ
อืมหรือไม่ก็ซื้อ อะไรนะ Disney Access Premier Access เท่านั้น
ใช่เพราะอย่างเมื่อกี้เราก็แบบอยากเล่น Toy Story ต่อใช่ไหมแต่แบบแปดสิบนาทีก็คือนานนานเกินไปอ่ะก็เลยเดี๋ยวจะไปเล่นที่อื่นก่อนนะคะแล้วค่อยถ้ามีเวลาเหลือพอก็ค่อยวนกลับมา โอเคค่ะตอนนี้เราอยู่ในคิวของ Toy Story Mania นะคะเขาบอกว่าเวลารอเมื่อกี้ที่บอกว่ารอแปดสิบนาทีไม่รอใช่ปะสุดท้ายก็กลับมารออยู่ดีก็อ่ะไหนๆก็แบบ น่าจะเวลานี้กันหมดทุกเครื่องเล่นเก้าสิบนาทีอัพอัพแน่นอนก็เลยอ่ะ อยู่ตรงนี้ก็เล่นไปก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยก็ ตอนนี้คือยืนตากแดดอยู่ <laughs> ร่มคือสิ่งจำเป็นมากๆนะคะก็ ถ้าเข้าข้างในได้ก็คง ไหลๆเรื่อยๆแล้วแหละหลังจากนี้เหรอเราจะไปเล่น Indiana Jones ใช่ปะตอนเที่ยงครึ่งนะคะแล้วก็มี Soarin' ตอน บ่ายสอง เออแล้วก็จริงๆเราจองแอนนาอ่ะเออเอลซ่ากับแอนนาค่ะไว้ตอนหกโมงครึ่งค่ะทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วมันทับเวลามันค่อนข้างทับกับพาเลท ที่เขาจะโชว์ตรงทะเลอะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆดูอีกทีนึงว่ามันมีเวลาอื่นหลุดหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยว อยากให้อยากให้เวลามันขยับขึ้นมาอีกนิดนึงอะเพราะตอนนี้มันเป็นโซนเปิดใหม่ใช่ปะ Fantasy Springs อ่ะคนก็เลยค่อนข้างแน่นแล้วก็ไปอยู่โซนนั้นเยอะๆอะไรเงี้ย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเราจะได้เอลซ่าแอนนาตอนกี่โมงเนาะโอเคเจอกันค่ะ หยิบให้เล็ก
เกมนี้
มีชื่อว่า
มันจะเป็นแบบยิงยิงเก็บคะแนนใช่ไหม
อ่าฮะ
สี่คน
อืม
ใครเป็นที่โหล โดนอะไรดีครับ
ติ๊กตอก
ดีดหน้าผาก
ดีหน้าผากรอบวงนะครับ
ใช่ ใครแพ้ โดนแน่
จริงจังเวอร์
นี่คนนี้แหละ
ฉันเนี่ยแหละ
ยิงเป้า เรารู้ตัวคนแพ้แล้วครับ เรารู้ตัวคนแพ้อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นฉันทุกทีเลยอ่ะ ตลอดไป ตลอดไปไม่ได้นะ ตอนแรกพี่นำเฮียอยู่นะ ทำไมคุณอยู่ดีๆแซงผมครับเนี่ย
ถึงเวลาของผู้แพ้แล้วครับ
เอาเลยเหรอ
ต้องเอาเลยครับ
ใครแพ้ โดนแน่
ต้องนิ้วแรงๆสุด
ที่โอ้โห ต้องนิ้วแล้วอะนิ้วไหนก็ได้ค่ะ นิ้วก้อยก็ยังได้เลยค่ะ เบาๆนะ โอ้
งาน เบาๆก็ได้ครับแต่
โอ้โห อันนี้ความแค้นส่วนตัวปะ ความแค้นส่วนตัวปะ
อ่ะแบ่งกล้ามหน่อยแบ่งกล้ามหน่อยแบ่งกล้ามโชว์นี่ ติดแล้วเหรอ
ดีแล้ว เดี๋ยวเหรอ
แล้วสรุปใครได้คะ
เฮียได้
แล้วก็ลง
ขาตึง ขาตึงได้ไหม
ตัวไหนอะ
ขอน้องกลับบ้านได้ไหม
อ้าว
พาน้องกลับด้วยอีกคนหนึ่งไหม
มีปีกเข้าเพื่ออะไร คืนเลยครับ
นอนกลับบ้านด้วยได้ไหม
น่าจะกลับหมดนี่เขากลับบ้านก่อน
ตอนนี้นะคะอยู่ที่อินเดียนาโจนนะคะ ก็เราซื้อ
ไม่ได้ซื้อค่ะ
แต่เราไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ปะ
ใช่ มันเป็นอันนี้ สี่สิบ ปี Anniversary Priority Pass
อืม
อ่า ตัวเนี้ย ถ้าเกิดกดจองทันอ่ะ เราก็จะเหมือนได้ เหมือนซื้ออ่ะ
อ๋อ ก็คือจะได้สิทธิพิเศษ
คือเข้าได้เลย แต่เราต้องมาตามรอบเวลาที่เราจองไว้
อ๋อ ก็คือถ้าถ้ากดได้ก็คืออย่ามาเลทนะทุกคน ก็คือมาให้ตรงเวลานะคะ ในช่วงเวลานั้นๆเนาะ อินเดียนาโจนไปไปเล่นอินเดียนาโจนมาแล้วนะคะทุกคนก็รีวิวว่า สนุกนะก็โอเคเลย เพราะว่าเหมือนอารมณ์เหมือนว่าเป็นนั่งรถอะแล้วก็ผจญภัยผจญภัยไปตามเส้นทางนะคะแล้วก็จะมีแบบวิบากดึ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 กอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ารอคิวไหวก็ ให้เข้ามาเล่นกันนะคะ แล้วก็เราจองเราจอง Disney Premier Access ไว้นะคะ ตอนช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงยี่สิบนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันทุกคนก็ ตกราคาเท่าไหร่นะ โอเค คนละประมาณ สองพัน เยนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Soaring Fantastic Flight ค่ะ เฮ้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Soaring Fantastic Flight นะคะ ก็ที่นี่ที่บอกว่าเราจ่ายตังมานะทุกคนก็คือ สองพัน เยนต่อหนึ่งคนใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น Access Pass เข้าไปเลยนะทุกคนก็จะเร็วหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้คิวแบบยาวมาก แล้วแบบตอนนี้แดดร้อนมากๆด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเล่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกทีค่ะ
Thank you ขวาขวา
จบไปแล้วนะคะกับ Soaring Fantastic Flight นะคะ ก็สนุกมากๆเลย ถามว่าแบบคุ้มค่าเงินที่แบบจ่ายไปไหมก็คือแบบมันดีอะทุกคนมันเหมือนแบบเขาพาเราไปเที่ยวในที่ต่างๆใช่ไหมแล้วก็แบบ เขาทำถึงอะอย่างนี้พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็ถ้าใครอยากเล่นเครื่องเล่นนี้นะ ก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากต่อคิวนานๆ ก็ซื้อ Disney Pass มานะคะ ก็จะเข้าไปแบบรวดเร็วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโชว์กันต่อนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในโซนของ Ariel นะคะ ก็เป็น mermaid นะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูโชว์กันนะคะ โชว์อะไรนะคะ คุณอ๊อฟ อ้าว
อ้าว
โชว์อะไรนะ
อ้าว
จะท้าย
มาได้ไง
ว่ายน้ำมา
โชว์ โชว์เนี่ย Mermaid Lagoon อุ้ย
เรามาเล่น Under the Sea กันค่ะ
twenty thousand
twenty thousand อะไรนะ Legues
เลกูเอส
อันนี้คือเอามาจากคุณออฟนะคะ คุณออฟกับดีดี้เป็นคนพูด ก็เดี๋ยวเรารอเล่นเครื่องเล่นนี้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เป็นเหมือนน่าจะเป็นเครื่องเล่นใต้น้ำมั้งอะไรสักอย่าง
เรือดำน้ำครับ
อ๋อ เป็นเรือดำน้ำอ๋อนี่
นี่นี่นี่ ทางขวานี่ ไปดูสัตว์น้ำใต้ทะเล น่ารักน่ารัก
น่ารักแค่ไหน
แบบเอเลี่ยนเอเลี่ยนอะไรเงี้ย
แค่นี้เหรอ
อ๋อเขาให้เราเหมา
ใช่จะเหมา
bye bye
จอดตรงไหนสวยก็เรียกเรียกกัน
โอ้
ฮัลโหลทุกคนก่อนที่จะไปโซน Fantasy Springs นะคะ ก่อนที่จะไปเล่น Frozen นะ ก็ทุกคนเขาโหวตว่าอยากเล่นอันนี้ ก็เราก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาอีกเช่นเคยค่ะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันรอบที่เราได้เข้าไปเนี่ย เป็นรอบที่พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายมันถ่ายบรรยากาศไม่ได้แน่เลยอะเนาะใช่ปะเออ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะ แล้วสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไป Frozen ก่อน แล้วก็กลับมาดูโชว์ปิดท้ายนะคะ ของสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกัน นี่ขนาด คนเลยอะ คนเยอะมาก
ดู
สำหรับ Disney Access Pass นะคะ อันนี้แค่คนละ หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะคะ
เป็นยังไงครับ
หลังจากที่เราเล่น Journey of the Earth นะคะ
คุ้มค่าไหมไหนตอนแรกจะไม่ยอมเล่น
สนุก สนุกเลยอ่ะ แบบทำดีมาก แล้วเป็นไงคะนั่งข้างหน้า
ดุ้งดีครับสะดุ้งตกใจไปสองสองช็อต
<laughs> ตกใจอะไรฟ้าผ่าหรือตกใจตอนเขาทิ้งทิ้งดิ่งลง
ตกใจหมดเลยผมตอนหลังๆนี่แบบบิวมันบิวดีอ่ะบิวตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะ
เออ ใช
เล็ก่ๆเล็กๆแล้วก็หลังๆนี่เล่นใหญ่เลย
เออ ส่งให้สุดอ่ะ ใครอยากรู้ต้องมาเล่นเอง
โอเค
ถึงแล้วนะคะทุกคนโซนใหม่ของ Tokyo Disneysea Fantasy Springs ที่นี่นะคะเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ ตั้งแต่ประมาณวันที่ หก เดือนมิถุนายนของปีนี้นะคะ แล้วสี่เครื่องเล่นใหม่ๆเนี่ยที่เขานำมาอยู่ใน Tokyo Disneysea อะค่ะ ก็คือ Elsa and Anna นะคะ เป็นเรื่องที่มาจาก Frozen นะทุกคน แล้วก็อีก สาม เครื่องเล่นที่เราจองไม่ได้เนี่ย ก็คือ Tinkerbell Peter Pan นะคะ แล้วก็เป็น Rapunzel นะคะ วันนี้เราจะได้เล่นแค่หนึ่งเครื่องเล่นนะคะ รับรองว่ารอบหน้าถ้ามีโอกาสนะ จะกลับมาเก็บแน่นอน โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เราเพิ่งมาเซตแรกไง
อือสวยมากเลยอ่ะ สวยมาก ดูดิ มีบูธของอันนาด้วย อินอ่ะ เขาแบบ detail โอ้ยคุ้มแล้ว น้ำตาจีไหล ตอนที่พ่อ เอาจริงในบรรดาทั้งหมดอะคือแบบอยากเล่นอันนี้สุดเลย เพราะว่า ก็คือชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องเล่นที่แบบดี เครื่องหนึ่งเลยที่แบบควรเล่นนะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกัน แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ
ปึ๊บ
雪だるま作ろう。大きな雪だるま。あっち行って。穴わかったよ。
エルサ、どうしていつも一人でいるの？もうやめてアナ。何をそんなに怖がっているのよ。やめてって言ったの。
ทุกคนจะบอกว่ามันดีมาก ดีมาก ดีแบบดีมากจริงๆ ถ้ามีโอกาสมาโตเกียวดิสนีย์ซีนะคะ ก็กดจองให้ทันนะทุกคน เพราะมันดีจริงๆ แบบ ภาพเสียงทุกอย่างเลยอะคือแบบเขาตั้งใจทำมากอะคือดิสนีย์ทำถึงทำจริงจริงๆอะ คืออยากให้ทุกคนมานะคะ ก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราก็จะไปดูโชว์ ปิดท้ายนะคะของวันนี้แล้วก็กลับบ้านและ ก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศพลุสวยๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็วันนี้ยังไงก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Petchii Neepaitiew ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย